ผมลืมแช่น้ำเป๊ปซี่ เนี่ยน้ำเป๊ปซี่ เดี๋ยวดูนะ เนี่ย โหมันเน่าเลย เดี๋ยวให้เทียบกับอันที่แช่ เนี่ยทุกคนลองเทียบดูสิ มันเน่าอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมจะลองกิน ผมจะลองกินดู อร่อย
รสชาติเป็นยังไงบ้าง
ก็หวานหวานเหมือนช็อกโกแลตน่ะ
ไหนลองกินดูหน่อยสิ อืมมันคือ โอวัลติน
จริงเหรอ ผมว่ามันไม่ใช่นะ
เน่าเลย รสชาตินี่น่าจะไม่ใช่โอวัลตินนะมั่วๆ
ผมจะลองกินดูนะ ขมนิดหน่อย ก็จบแล้วนะ